สวัสดียามสายๆกันทุกๆคนครับผมวันนี้พาทุกคนมาติดตามอัปเดต อีกส่วนหนึ่งของโคกหนองนาของผมนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นการขุดที่เรียกว่าเป็นขุดคลอง ไม่ใช่เป็นการขุดสระขุดบ่อนะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของขั้นบันได แล้วก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นคันนาตามที่เห็นครับ แล้วก็ได้ปลูกกล้วย บริเวณด้านบนนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงหอยนะครับ หลังจากที่ได้ปล่อยปลาลงไปนะครับ ผมได้ปล่อยปลาดุกนะครับ ซึ่ง รื้อมาจากทางบ่อที่เรียกว่ามันเป็นบ่อพลาสติกก็ได้มาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ปลา ช่อนปลาหมอจากที่ทุ่งนา จากการใส่ลอบใส่ไซนะครับ มาปล่อยไว้นะครับ หลังจากนั้นครับพอสังเกตดู ดูไปดูมาก็จะมีพวกกา จะมีนกปากห่างครับได้ลงมากินนะครับ ไล่ไปไล่ไปก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไงนะครับ ก็เลยนี่ครับ วันนี้ก็เลยใช้วิธีการนี้ เอาไม้ไผ่มาปักครับจากนั้นก็ไปหาข้างในของกระสอบปุ๋ยครับที่มันเป็นออกสีแดงๆที่มันเป็นสีจัดๆหน่อยครับ ให้เสียบทิ้งไว้ครับตามจุดต่างๆ เห็นไหมครับ ตามจุดไว้ ก็จะมองเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเช้าได้เสียบทิ้งไว้ประมาณสัก6 นาฬิกาคือ6 โมงเช้าประมาณนั้นแหละครับ ก็สังเกตดูไม่มาเลยครับ พวกกาพวกเหยี่ยวนี่บินผ่านเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมใช้ในเรื่องของตาข่ายครับ ตาข่ายที่มันเป็นคล้ายๆกับร่างแหนะครับ ก็ปักแบบนี้ครับ นี่ เป็นแบบนี้ แต่หลังจากที่ใช้ตาข่ายตาข่ายก็ราคาก็ ประมาณดางละ100 บาทครับนี่เป็นแบบนี้ เป็นดางแหเป็นร่างแหนะมาผูกไว้นะครับ ก็ มันก็ไม่มานะครับ แต่หลังจากที่ผมสังเกตดูสังเกตดูปรากฏว่า ถ้าในกรณีที่เราใช้ไม้ไผ่ปักไว้สูงแบบนี้ มันก็ไม่มาเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะการที่เราใช้เชือกฟางหรือไม่ก็วัตถุสีแดงๆครับที่มันมองเห็นได้ชัด มันก็จะไม่มาเหมือนกันครับนี่ทางนู้นก็จะเห็นนะครับปลอกสีแดงๆนั่นแหละครับ ก็ผูกไว้ มันก็ไม่มานะครับ ก็เลยคิดว่าอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็เพียงแค่ใช้ไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่แล้วก็นั่นแหละครับ สีแดงๆแล้วก็ผูกติดไว้ แบบนี้ครับแค่นี้ก็สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของกา ป้องกันในเรื่องของนกที่จะมากินปลาของเราได้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ แต่ว่าการเสียบแบบนี้ท่านก็ลองสังเกตดูด้วยเหมือนกันนะครับว่า ถ้ามันมานะครับท่านก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีนะครับ เปลี่ยนที่เสียบบ่อยๆ สลับกันไปสลับกันมา หรือบางครั้งอาจจะทำเป็นหุ่นไล่กาก็ได้นะครับ เพราะว่านกบางครั้งมันฉลาดครับ แต่ด้วยความที่ว่าเรียกว่ามันฉลาดเนี่ยคือ พอเห็นลักษณะแบบนี้มันเหมือนคิดว่าจะมีตาข่ายมาดักมันก็จะไม่กล้ามานะครับ ก็แค่นั้นครับ ก็สามารถที่จะป้องกันพวกนกพวกกาได้ในระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้พาทุกๆคนได้มาดูกันกับวิธีง่าย ๆ ในการที่จะป้องกันกา ป้องกันนกที่จะลงมากินพวกกบหรือว่าพวกปลาที่เราได้ปล่อยลงไปนะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็คิดว่าผมจะ คิดอยู่ว่าจะลองปล่อยกบดูบ้าง แต่ก็ลองดูก่อนครับ ปีนี้ขอศึกษาดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะไหวไหมกับการที่เราจะปล่อยกบพร้อมกับปลานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ทำไปทีละนิดครับ ศึกษาปัญหาไปเรื่อยๆ สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ